สอนอแสนแสบ ช่วงแสบสีสัน
บุโกะนะตัวบุโกะ
บุก น่ารักดีนะฮะอ่ะ
อ่ะมาช่วงแสบสีสันบันเทิงนะครับ
สีสันเฉยๆครับผม
วันนี้เราจะพาผู้ชมไปดูความสำเร็จ
ครับ
ของเด็กวัยรุ่น
อ่า
คือต้องบอกตอนนี้วงการบันเทิงเนี่ยมีเด็กแจ้งเกิดมีคลื่นลูกใหม่มาเยอะ
มันมีเวทีเยอะไงใช่ไหูมแป๊บเดียวเปรี้ยงปร้างกันละ
ถ ก บางคนเนี่ยมีผลงานในวงการบันเทิงแค่เรื่องเดียวแต่กลับดังเป็นพลุแตก
ครับ โอ้โหนี่น่าอิจฉานะ
ในขณะที่น้องผม
ครับ
หนังก็เล่นมาหลายเรื่อง
ห้าเรื่องครับ
พิธีกรก็เยอะ
ครับผม
จัดรายการวิทยุก็หลายปี
ล่าสุดไปเดินห้าง มีคนตะโกนเลยใครวะ
ชีวิตน่าสงสารครับ เมื่อไปเทียบกับดาราวัยรุ่นที่เราเห็นกันอยู่ในยุคนี้แล้วเนี่ย
ครับผม
โอ้โหเป็นที่น่าจับตามองกันหลายคนทีเดียว
อ่านะฮะก็ความน่ารักสดใสของเด็กๆนะฮะทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะกรี๊ดกราดชื่นชอบนะฮะแล้วก็เป็นที่รู้จักในสังคมที่กว้างขวางขึ้น
อืม ครับ ครับ
บางคนนี่ขึ้นแท่นซุปตาเลยนะฮะแค่เรื่องเดียวนี่ขึ้นเป็นซุปตากันเลย
หรอ อ่า
นะฮะเพียงแค่เล่นละครด้วยแล้วก็ภาพยนตร์ด้วยอะไรเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น
ครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้สอนอแสนแสบของเราครับเลยเอาเหล่าดาราวัยรุ่นพวกนี้นะครับมาให้คุณผู้ชมได้ดูว่ามีใครบ้างที่แจ้งเกิดได้ด้วยผลงานเพียงเรื่องเดียวครับ
นะครับ อ่า ครับผม
ต้องบอกว่าในปัจจุบันมีดาราหน้าใหม่เข้าสู่วงการบันเทิงทุกวัน เพราะในปัจจุบันมีเวทีให้น้องๆรุ่นใหม่ที่สนใจงานในแวดวงบันเทิง ได้เข้าร่วมประกวดและแสดงความสามารถมากมาย บางคนก็หน้าตาดีโดนใจแมวมอง ก็ทำให้ได้มีโอกาสมีผลงานในวงการบันเทิง แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะแจ้งเกิดและเป็นที่ยอมรับของแฟนๆได้ทุกคนสำหรับนักแสดงหน้าใหม่ที่เล่นละคร หรือมีผลงานเพียงแค่เรื่องเดียวแล้วแจ้งเกิดให้ดังเป็นพลุแตก จะมีใครบ้างนั้น วันนี้มาติดตามกันเลย เริ่มกันที่คนแรกกับเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขจากละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ใครจะไปคิดว่าจากบทบาทคุณชายหมอสุดหล่อ จะแจ้งเกิดชื่อของเจมส์จิรายุ เพราะทันทีที่ละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ตอนคุณชายพุทธิพัฒน์ออกอากาศ ชื่อของเจมส์จิรายุก็ถูกยกให้เป็นซุปตาคนใหม่ของวงการทันที ด้วยความนิยมอย่างสูงสุด ส่งให้งานต่างๆตามมาไม่ขาดสาย ทั้งงานภาพยนตร์งานโฆษณามากมาย แถมความแรงแซงหน้าหนุ่มๆในบ้านจุฑาเทพ จนได้ฉายามาว่าซุปตาสายฟ้าแลบ ต่อกันด้วยอีกหนึ่งหนุ่ม ต่อธนภพลีรัตนขจร จากซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่น จากนิสิตธรรมดาจากคณะอุตสาหกรรมการเกษตรมเกษตรศาสตร์ กลายมาเป็นนักแสดงชื่อดังเพียงข้ามคืน หลังจากซีรีส์ยอดฮิตฮอร์โมนวัยวาวุ่นออกอากาศไป ความดังของต่อธนภพก็ส่งผลให้ต่อมีผลงานอื่นๆตามมามากมาย รวมถึงงานภาพยนตร์ฝากไว้ในกายเธอที่เพิ่งลาโรงไป งานโฆษณา งานอีเวนต์ก็หลั่งไหลมาไม่ขาดสาย เรียกได้ว่าเรื่องเดียวเปรี้ยงโดนใจจริงๆ ส่วนสาวสวยรายนี้ต้องบอกว่าฮอตเหลือเกินสำหรับเก้าสุภัสราธนชาติ จากซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่น ใครที่ได้ชมซีรีส์เรื่องฮอร์โมนวัยวาวุ่น นอกจากต่อธนภพที่ถูกพูดถึงมากมาย บทสไปร์นักเรียนสาวแสนสวยที่สามารถมีเพศสัมพันธ์กับหนุ่มๆที่เธอพอใจ จนส่งผลให้เก้าสุภัสราแจ้งเกิดอีกหนึ่งคนไม่ต้องบอกว่าตอนนี้เก้างานเข้าขนาดไหน เพราะงานพิธีกร งานภาพยนตร์ งานถ่ายแบบวิ่งชนกันไปหมด รวมถึงงานล่าสุดก็ภาพยนตร์เรื่องฝากไว้ในกายเธอ จนทำให้เธอแจ้งเกิดเป็นดาราวัยรุ่นแถวหน้าของวงการไปแล้ว มาที่หนุ่มน้อยหน้าใสกัปตันชลธรคงยิ่งยงจากซีรีส์ Love Sick รักวุ่นวัยรุ่นแสบ ต้องบอกว่าซีรีส์ Love Sick ที่แฟนๆกำลังฟินเวอร์กันอยู่ขณะนี้ ได้แจ้งเกิดดาวดวงใหม่ กัปตันชลธรเรียบร้อยแล้ว จากบทโน่หนุ่มหล่อประธานชมรมดนตรีที่จิ้นกับปุณเลขาสภานักเรียน เพราะตอนนี้แฟนๆโดยเฉพาะวัยรุ่นตามติดชีวิตของหนุ่มคนนี้กันมากๆ ยอดติดตามใน ไอ จี ส่วนตัวก็พุ่งสูงมากๆ และด้วยความดังจากซีรีส์เรื่องนี้ หนุ่มกัปตันเองก็ยังได้มีโอกาสร้องเพลงประกอบซีรีส์ Love Sick นั่นก็คือเพลงขอร้อง ยิ่งทำให้เหล่าแฟนสาววายกรี๊ดกราดคลั่งกันไปใหญ่ เรียกได้ว่าแจ้งเกิดได้แบบเต็มตัวจริงๆ ส่วนสาวสวยรายนี้เดียนาฟลีโปจากบทบาทหมอก้อยในละครเรื่องสามีตีตรา ก็ได้แจ้งเกิดสาวน้อยหน้าใสลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสเดียนาฟลีโปด้วยเนื้อหาละครที่เข้มข้นบวกกับการแสดงที่ดีส่งให้เดียนาเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วทำให้ตอนนี้สาวน้อยจากจังหวัดอุดรธานีมีผลงานไม่ขาดสายเช่นกันถึงแม้ว่าบทบาทที่เธอได้รับจะไม่ได้เป็นนางเอกแต่ด้วยความน่ารักและความสดใสก็ทำให้เธอคนนี้แจ้งเกิดในวงการได้อย่างสมบูรณ์บวกกับข่าวที่ตามมาว่าเธอนั้นกุ๊กกิ๊กนอกจอกับพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์ยิ่งตอกย้ำความแรงและความฮอตของเธอด้วย เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ ห้า หนุ่มหล่อสาวสวยที่เรานำมาฝากในวันนี้ นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ยังมีดาราอีกมากมาย ที่แค่แสดงละครหรือภาพยนตร์เรื่องเดียวแล้วแจ้งเกิดเลย เดี๋ยวโอกาสหน้าทีมงานจะรวบรวมมาให้ชมกันอีกนะครับ
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ
อ่า นี่แค่ตัวอย่าง
ยังมีอีกใช
ยังมีอีกหลายคนที่แจ้งเกิดจากผลงานเรื่องเดียวอ่ะถ้ายกและให้เห็นชัดๆ
่ ครับ
แจ็คแฟนฉัน
อันนี้ก็เรื่องเดียวเลย
แฟนฉันมาปุ๊บโอ้โห เปรี้ยงขึ้นมาเลย
พี่มากพระโขนง
เอ้ย ผมดังมาตั้งแต่สี่แพร่งแล้ว
นี่ <laughs> โอ้โห แล้วก่อนเข้า วี ที อาร์ นะยังไงไหนไหนดูนี่มีใครบ้างรูปเจมส์จิลอยมาอ่ะนี่ต้องยอมเขา
<laughs> ก็ต้องมียอมกันบ้างนะ
เออ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะรวบรวมมาให้ได้ดูกันอีกว่ามีใครที่แจ้งเกิดจากผลงานเรื่องเดียวบ้างนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮะข่าวของโตโน่แล้วก็คุณแตงโมตอนนี้มีกระแสออกมาแรงเลยนะครับว่าเอ๊ะสรุปแล้วยังคบกันอยู่ไหมหรือว่าเลิกกันแล้วอ่านะ
อืม โอ้ นี่เป็นไงอ่ะ อืม อ่ะเดี๋ยวเบรกหน้ามาขยี้กันให้เละครับ
ครับกสนแสนแสบครับ
สอนอแสนแสบ